สวัสดีครับเมื่อกี้ผม Fixstation ดุสิตนะครับ สวัสดีวันที่ ยี่สิบเก้า นะครับ ยี่สิบเก้า มีนา สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ใกล้สิ้นเดือน ใกล้สิ้นเดือนสามแล้ว อ่ะ มาดูเนื้องานครับผม โอเค อันนี้เป็น ซัมซุง M นะครับ M มมา M ห้าหนึ่ง นะครับ เครื่อง เอ่อ ตกมา แล้วก็ ทีแรกผมคิดว่าตัวนี้คือเลยไม่ได้ตั้งกล้องแต่แรกนะครับ ทีแรกผมคิดว่าแค่ประมาณว่าซ็อกเก็ตคงหลุด หลุดออกจาก ซ็อกเก็ตแพรคงหลุดออกจาก <coughs> หลุด หลุดออกจากบอร์ดเท่านั้นเอง แต่ที่ไหนได้พอแกะมาปุ๊บก็คือมันแตกไปแล้ว แล้วก็จริงๆตรงเนี้ยซ็อกเก็ตที่บอร์ดทีแรกเนี่ยมันล้มทั้งหมดเลยนะครับ แต่ผมดัดกลับมาได้ก็คือ แต่ก็คือดัดเนี่ยจะดัดได้แค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะถ้าเกิดมันล้มอีกรอบหักก็คือหักแน่ๆ อันนี้คือก็น่าจะพอเยียวยาไปได้นะครับ ส่วนซ็อกเก็ตก็ใช้ตัวเดียวกับ เอ เจ็ด หนึ่ง ห้า จี นะครับ <coughs> อ่ะ มาเปลี่ยน เอาเอา <coughs> แอลกอฮอล์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หยอดเพื่อเอาอะไรยางดำออกก่อนนะ ทิ้งไว้สัก ทิ้งไว้สักแป๊บนึงแล้วค่อยๆ แล้วมันก็จะออกง่ายโอเคจริงๆ จริงๆ เหมือนว่านี่มันน่าจะดัดกลับไปได้นะ แต่ผมคิดว่ามันน่าจะหัก น่าจะหักในไปแล้ว หักแล้วตรงเนี้ย มัน มัน เนี่ยหลุดแล้ว ก็อย่าไปฝืนนะครับ ถ้าอะไรที่เรารู้ว่าคือ เอ่อ มันหักไปแบบว่า <coughs> เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็อย่าไปฝืนมัน คือถ้าฝืน ฝืน ฝืนเนี่ยใน ในที่เนี้ย คือถ้าเราทำใช้เองเนี่ย มัน มันไม่เป็นไรนะครับ ทำใช้เอง เออ เราจะรู้ทรงแหละว่าคือ มันอาจจะห้ามกระทบกระเทือน ห้ามตก ห้ามหล่นอะไรอีกนะ แต่ถ้าเกิดว่าทำงานส่งลูกค้า เรา มันเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ปุ๊บ ก็ต้องแจ้งเขาว่าสมควรเปลี่ยนนะครับ ถ้าไปฝืนต่อ สมมุติว่าไปใช้ก็มันจะกลายเป็นงานที่เรื้อรัง ก็คือสมมุติถ้ามีปัญหาปุ๊บ ลูกค้าก็ต้องกลับมาหาเราอยู่ดีนะครับ ซึ่งมันจะกลายเป็นงานที่เสียเวลาทั้งสองฝ่าย ก็พยายามจบงานโดยที่ <coughs> ตามเนื้อผ้านะครับ ดูจากสภาพอย่างเงี้ย มันหักเกิน สิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว สมมุติว่ามันหักแค่ขาสองขา แต่ส่วนตัวผม ผมก็ไม่ทำนะ เพราะว่าผมทำงานผมมีประกัน ผมจะไม่ทำงานที่แบบ เอ่อ มีความเสี่ยงในการเคลมนะครับ อย่างแรกเลยถึงเราจะ ขยันให้ลูกค้าได้เคลมฟรีก็จริงนะครับ แต่ถ้าลูกค้า เที่ยวไร้เที่ยวคืออยู่กับเราไปไปมาๆแล้วเขาก็ มันจะทำให้เขากลายว่ามีความรู้สึกว่าคือเสียเวลาไปไปมาๆเราก็แจ้งราคาเปลี่ยนอะไรที่มันดูสมน้ำสมเนื้อไปเลยนะ โอเค บอร์ด เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับ ฝั่งตรงข้าม ซี พี ยู ล้วนๆเลยนะครับ ซี พี ยู อยู่ตรงข้าม ตรงข้ามกับซ็อกเก็ตเลย ฉะนั้น ตอนจะเอาออกเนี่ย อย่างเนี้ยผมรู้ว่าผมจะเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ย ผมเอาหัวแรงถูออกเลยก็ได้นะครับ เพื่อ ลดความเสี่ยงที่จะทำให้ ซี พี ยู เกิดความร้อนสะสม คือเรามานั่งเป่าเนี่ย กว่ามันจะออกเนี่ย ผมคิดว่า ก็พอสมควร ฉะนั้นผมบู๊โดยการเอาหัวแรงถูออกเลย ยกอะ ถ้าผมยกไม่ให้ไม่ให้มันผิดพลาด ผมก็ทำได้นะ เพียงแต่ว่าผมพยายามบอกในในจุดที่สมควรระวังอย่างเนี้ย เธอบางคนคือดูคลิปแล้วก็คือทำตามเนี่ย ผมก็ ก็พยายามอยากจะให้มันไปในทางบวกนะครับ คือถ้าทำตามแล้วมันจะเสียหาย เพราะผมก็เคยเจอคอมเมนต์ที่ รู้สึกหดหู่เหมือนกัน <laughs> คือผมก็ทำของผมลงคลิปแต่เขาบอกทำตามแล้วพังกว่าเดิม ทำไมมันถึงเป็นแบบนั้น อ้าว ก็ตอบไม่ถูกนะครับ อ่ะอย่างเงี้ยคือผมก็จะใช้หัวแรงไถออกไปเลย มันจะเซฟกว่านะครับ มีบางขาที่หลุดหายไปนั่นคือเป็นลายที่มันไม่ได้ใช้นะครับ เพราะเราเอาออกด้วยหัวแรง เอ้ยหัวแรงอะ ตอนดันคือตะกั่วมันดัน <coughs> มันดันที่ขาทองเหลือง ขาทองเหลืองพอมัน มันมีความร้อนแล้วคือมันก็ไปดึงเอาด้านล่างขึ้นมาด้วย ก็ไม่ได้แปลกนะครับ แต่ว่านี่มันจะเป็นลายที่ไม่ได้ใช้นะ เพราะว่าด้านล่างมันไม่มีตัวยึด คือบอร์ดตรง layer เนี่ยมันไม่ได้ยึดติดกับไอ้ปิ้น ที่เป็นตะกั่ว เพราะว่ามันไม่ได้วิ่งมีลายวิ่งไปไหนมันก็หลุดหาย <coughs> หลุดติดขึ้นมากับพวกซ็อกเก็ตก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับ อ่ะทีนี้ก็ ผมก็จะจัดการเปลี่ยนตะกั่วก่อน ซับตะกั่วทิ้งหนึ่งรอบ แล้วเปลี่ยนตะกั่ว อ่ะ ตรงนี้ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องการเปลี่ยนตะกั่ว พยายามทำความเข้าใจนะครับ ก็คือ ซ็อกเก็ตเนี่ย มัน มันรับ รับน้ำหนัก รับการประกบของซ็อกเก็ตของสายแพรมาด้วย ฉะนั้นถ้าเราจะใช้ตะกั่วที่มีอุณหภูมิต่ำน่ะ ก็ไม่สมควรจะเอาต่ำมากนะครับ ถ้ายิ่งต่ำมากเนี่ยก็คือความทนทานความเหนียวเนี่ย ความแข็งแรงเนี่ย มันก็จะน้อยไปด้วย โอกาสที่จะใช้แล้วอยู่ดีมันจะแตกร้าวหัก แคลกเนี่ย ก็คือมันก็จะมีสูง ฉะนั้นก็เลือกตะกั่วให้มันอย่าให้มันต่ำเกิน อย่างเงี้ย <coughs> ผมก็จะใช้ตะกั่ว หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศานะครับ คือเป็นตะกั่วเงิน ที่มีความเหนียวยึดติดได้ดี จะไม่ใช้ตะกั่ว หนึ่งร้อยสามสิบแปด นะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ก็ไม่แนะนำนะครับ แต่ถ้าเกิดใครจะใช้ถนัด อันนั้นคือไม่ว่ากันนะครับ ปลายทางเหมือนกัน คือสำเร็จเหมือนกัน แต่ส่วนตัวผม ผมทำงานผมมีประกัน สาม เดือน ผมก็เลยต้องรอบคอบเกี่ยวกับเรื่องการส่งงานนะครับ อ่า เงี้ยผมใช้ตะกั่วเงิน หนึ่งร้อยเก้าสิบ องศา วี สาม นะครับ เป็นตะกั่วที่ผมสั่งผสมขึ้นมาเอง ตะกั่วที่อุณหภูมิสูงมันก็จะมีความเหนียว มีความคงทนที่ดีกว่า นะครับ ตะกั่วที่มีอุณหภูมิต่ำมันก็ความเหนียวความคงทนมันก็จะมีน้อยนะครับ ก็ตามสัดส่วนของของอะไรอ่ะ ของสสารนะฮะ อ่ะนี่ก็ไลท์ไป เดี๋ยวนะ จริงๆปกติตะกั่วตรงเนี้ย หลังๆนี่คือผมจะใช้เป็น ถ้าเป็น เป็น ไอ ซี เอ้ย เป็นบอร์ดที่ไม่มีความเสี่ยงเรื่อง ซี พี ยู เท่าไหร่เนี่ย ผมก็ใช้ตะกั่ว ซี พี ยู เลย หรือไม่ก็คือใช้ lead free เลย ก็คือเป็นตะกั่วต่อลาย เนี่ย ถ้าเป็นตะกั่วเงินผมมันจะบักกีง่ายนะครับ ขึ้น ขึ้นรูปง่าย แล้วก็ ความร้อนไม่สูงมาก แต่มีความเหนียวนะครับ แต่ยังไงก็จะสู้พวกตะกั่ว ซี พี ยู กับตะกั่ว lead free ไม่ได้อยู่แล้ว lead free นี่คือมันจะโป๊กปากเลย แข็ง แข็งโป๊กเลย อ่ะ ดันรีบล้างตะกั่ว เพราะต้อง เพราะต้องไปบักกีที่ <coughs> ที่ตัวซ็อกเก็ตด้วย อ่ะ แกะซ็อกเก็ตมา ซ็อกเก็ตตรงนี้เหลืออันเดียวแล้วด้วย ห้า ร้อยเก้าสิบมาใหม่ ใช้นิดเดียวครับ ใช้แค่ให้มันติดที่ปลายหัวแรงให้ได้ แล้วก็เราก็ไปไล่ ไล่ให้ติดที่ที่ขาซ็อกเก็ต เหตุผลเดี๋ยวผมพูดให้ฟัง ถ้าไม่ไล่ที่ขาซ็อกเก็ตเลยได้ไหม มันก็ได้นะครับ แต่ก็มีเหตุผลที่ ที่มัน support อยู่นะที่มันจะต้องต้องต้องทำ อันนี้ผมเอา flux ลงมาทาแล้วก็เนี่ยเอาเอาขาซ็อกเก็ตไปลูบให้มันมี flux ติด มันจะง่ายกว่าการที่เราไปบีบ flux เนี่ย ฟับ อ่า จากนั้น ปลายหัวแรงนะครับ อมตะกั่วขึ้นมาหน่อยนึง เนี่ยแตะ แตะแล้วก็ยก แตะแล้วก็ยก ถ้าความร้อนหัวแรงดีนะครับ แล้วก็ ฟลักที่ใช้ฟลักมีคุณภาพ มันก็จะติดแบบนี้แหละ ไอ อะไรวะ ไอตะกั่วมันจะไหลลงไปเอง คือถ้าเราให้มันมีตะกั่วติดที่ ที่ซ็อกเก็ตอะตอนวางอะ มันจะวางง่ายกว่าตอนที่ไม่มีตะกั่วประมาณสัก สัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เหตุผลที่ผมต้องทำแบบนี้ ก่อนที่จะไปวางอะ เพราะว่า ฝั่งบอร์ดอะ มันเป็นฝั่งที่มี ซี พี ยู ถูกไหม หมายถึงว่ามันมันใกล้มันตรงข้ามกับ ซี พี ยู ผมต้องการย่นเวลาในการ ในการวาง เพราะไงตอนวางเราต้องใช้ลมร้อนอยู่แล้ว เราก็ทำให้ สิ่งของทั้งสองอย่าง มีสสารเดียวกันนะครับ ก็คือที่ซ็อกเก็ตกับที่บอร์ดเนี่ย ให้มีตะกั่วชนิดเดียวกัน ตอนวางไปพอเป่าปุ๊บมันจะติดได้ง่ายกว่า โดยที่ความร้อนมันจะลงไปรบกวนบอร์ดเนี่ยแป๊บเดียว แต่ถ้าเราไม่ได้ <coughs> ไม่ได้ลงตะกั่วนะครับ แล้วเราไปเป่าน่ะ ขาซ็อกเก็ตมันเป็นทองเหลือง กว่าที่มันจะอมหรือกลืนตะกั่วเข้าไปเนี่ย มันก็ต้องใช้เวลา ซึ่ง ไม่แนะนำนะครับ ตรงตันการแต้มเนี่ย ผมบอกเลยว่าคือผมไม่สามารถสอน หรืออธิบายด้วยด้วยคำพูดแล้วให้ทำเป็นนะครับ ต้องลองฝึก แต่ละยกแต่ละยกเนี่ยเรียบร้อยแล้ว ตะกั่วที่เหลือยังไม่ได้ใช้เลย ใช้ปิ๊ดเดียวเอง ผมเสียดายครับ ผมเก็บ ช่วงนี้ข้าวของแพง ตะกั่วเงินร้อยเก้าสิบผมไม่แพงนะ ยี่สิบห้ากรัมสองร้อยบาท คุณบอลขายได้เป็นร้อยเม็ดอ่ะ อ่ะ เรียบร้อย เราจัดการเรื่อง ตะกั่วให้มันมาติดที่ซ็อกเก็ตเรียบร้อยก็จัดการวางไปครับ ทำความสะอาดพื้นบอร์ดก่อน เอ้ย พื้นยางก่อน ฟักหนึ่งรอบ แต่ผมใส่ที่จับบอร์ดนะเดี๋ยวเพราะว่า <coughs> ยางบนพื้นเนี่ยไอ้ยางเนี่ยมันเวลามันโดนความร้อนแล้วมันจะชอบพอง เดี๋ยวพอพองแล้วเดี๋ยวมันจะมองไม่ มันจะมองไม่ถนัด วางบนบนแท่นจับบอร์ดมันจะไม่พอง แค่พออยู่ โอ้เดี๋ยวนะ ขยับของนี้นะ โอ้ยน็อตไหลแล้ว แป๊บนึงนะครับ เก็บน็อตก่อน อ่ะ ท่านใดจะใช้การบักกีก่อนเพื่อให้มันยึดก็ได้นะครับเงี้ยสมมติเรามาเราระวังให้มันตรงก่อน แต้มสักหนึ่งขาสองขาให้มันยึดอยู่
นี่วันนั้นไอ้ลูกดูว่าแบตอันนี้มันก้อนติดตังค์แล้วเหรอ
อะไรฮะ
แบตแบตลุงมันเสื่อม
รุ่นรุ่นอะไร
บวมแล้ว
รุ่นอะไรครับ
รุ่นอะไร
ตัดเลย ตัดมันออกแล้วลุงเอาเทปแปะ
อ่าเนี่ยผม บักกี้แตะเพื่อแค่ว่ามันพออยู่นะครับ แล้วก็เป่าเลย ผมใช้ความร้อน สามร้อยห้าสิบ องศานะครับ สามร้อยห้าสิบ องศา ลมหกสิบ ปากกระบอก หนึ่งเซนติเมตรนะครับ
เออผมมา ซ่อมหน่อยเมื่อวานตกน้ำ
อ๋อ มันเอียงนี่ว่ะ
หน้าจอเลยติด
พื้นที่ตรงนี้เหลือ เอาออกก่อน
ต้องเปลี่ยนจอพี่
ประมาณกี่วันครับ
รุ่นอะไร รุ่นอะไร
รุ่นอะไรฮะ
ไอ้ซัมซุงยี่สิบ
ซัมซุง
นะ เอียงเอียงเอียงไปเอียงไปล็อกหนึ่ง นะเอาแค่พออยู่ แต่ยังไม่ได้ให้มันยึดติดนะให้มันติดให้มันติดด้วยลมร้อน ผมถนัดขวานะครับผมก็ให้องศาของบอร์ดเนี่ย ให้บอร์ดให้ ซี พี ยู อยู่ด้านบนเป่าเนี่ยผมถนัดขวาให้ลมมันออกด้านนี้นะครับมันก็จะ safe สามร้อยห้าสิบลมหกลมหกสิบซึ่งถือว่าเอ่อ ไม่น่าจะมีปัญหาถึงขนาดที่ว่าไปทำให้ ซี พี ยู มีปัญหานะครับแต่ว่าอยู่ที่ระยะเวลานะครับถ้าเกิดคุณใช้ ความร้อนขนาดนี้แต่เป่านานเกินมันก็ไม่ได้นะครับ ให้กาวชุดส่วนของที่เป็นกาวเนี่ยมันเงามาเมื่อไหร่แปลว่าบอร์ดมันร้อนพอแล้ว ตะหมาย เอ่อหมายถึงตะกั่วนะครับตะกั่วมันโดนความร้อนที่เพียงพอแล้ว นะด้านล่างเนี่ยละลายเริ่มละลายแล้ว อ่าเหมือนว่าฟักน้อยไปหน่อยเดี๋ยวขอเติมฟักก่อน ฟักที่ใช้ผมใช้ซิมพี่ฟักนะเป็นฟักใสไม่มีกลิ่นไม่มีควันนะครับ มีจุดมีส่วนของเคมีการประสานตะกั่วสูง ขอเพิ่มความร้อนเป็นสามร้อยเจ็ดสิบ คืออยากให้ลงเร็ว
แบต เอ ยี่สิบสองเท่าไหร่ครับพี่
โอเคลงแล้วปุ๊บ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  พอ ฮะ
แบต เอ ยี่สิบสองเท่าไหร่
ไอ้ยิบ เก้าร้อยห้าสิบครับ
โอ้ลงไม่
เก้าร้อยห้าสิบฮะ
เก้าร้อยห้าสิบ
ครับผม
มันของของมันเลยไหมลูก
ผมลงแต่ของแท้อยู่แล้วครับผมไม่ได้ลงพวกผมลงแต่ของแท้ที่ร้านลงแต่ของแท้
ฮะ เหรอ
จ้ะ มาตรวจสอบนะครับ
เปลี่ยนไหม
แล้วแล้วแล้วมีของเลยไหมลูก
เออคิมดูดิ
ต้องสั่งเหรอ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวดูก่อนว่าในสต็อกมีเปล่า มาตรวจสอบครับ ปั๊บปั๊บ คือคิดว่าติดนะ แต่ว่ายังยัง ดูแบบตะกั่วบางๆไปหน่อย แต่ติดแหละ ติดครบ โอเค มาลองดูกันครับ ในส่วนของซ็อกเก็ตก็ผมก็ พับสวนกลับไป ไม่ได้สวนพับ พับคืนกลับไปนะครับ ทีแรกมันมันมันล้มเลย อย่าเพิ่งประกบแบต แพรจะมีคำว่า main นะครับ main กับ sub sub ก็คือส่วนล่างนะครับ main ก็คือบอร์ด ใส่ sub ก่อน
เลขตัวปอกปอกมันได้กี่ตังค์อะลูกชาย
ผมไม่ได้ขายครับ ผมซ่อมอย่างเดียว
<laughs> ต้องไป
ต้อง
ตามไอ้ที่มันโชว์โชว์
จ้า ถูกต้อง ปั๊บปั๊บ
มันบวมแล้วแตกฉีก
ปั๊บปั๊บปั๊บ ประกบแบต ผมจะทดสอบในการเสียบชาร์จนะครับ ดูกระแสชาร์จว่าเดินหรือเปล่า ผมตั้งแรงดันไว้ที่ ห้าโวลต์ ห้าจุดศูนย์สี่ นะครับ ปั๊บ
วันนั้นลุงมาถามน้องผู้หญิงอ่ะเขาบอก แปดร้อยแต่ลุงต้องมัดจำไว้ก่อนลุงก็เลยไม่มีตังค์มัดจำเขา
ท่าทางจะไม่ได้แฮะ หรือไม่ก็คือซ็อกเก็ตที่แพ้น่าจะมีปัญหา คือเครื่องตกมาผมก็ยังไม่รู้สถานะนะ เพียงแต่ว่านี่ก็คือทำตามหน้าเสือก่อน กดสองฝั่ง เอามือกดสองฝั่ง แรงดันยังไม่ขึ้นเลย เดี๋ยวผม test สายชาร์จให้ดูว่ามันใช้ได้ เสียบกับพัดลม นะกระแสชาร์จเดินนะ โอเค ก็เดี๋ยวนี้ผมขอพักคลิปนี้เป็นแค่ตัวอย่างการเปลี่ยนแพไอ้เปลี่ยนซ็อกเก็ตกับที่ผม แนะนำแล้วกันนะครับ ในส่วนของรายละเอียดการซ่อมเดี๋ยวดูก่อนว่าคือผมจะลงเพิ่มให้หรือเปล่า ถ้าลงเพิ่มให้เดี๋ยวก็คือจะนำมาโพสต์ให้แล้วกันนะครับ อันนี้ขอพักเป็นจบ อี พี อ่ะจบคลิปนี้นะครับ ที่ที่การแนะนำเรื่องการ เปลี่ยนซ็อกเก็ตนะครับ เอ็ม ห้าสิบเอ็ด นะครับ โอเค ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้กันแล้วกันนะครับ แค่กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ Channel ผมให้คลิปผมแค่นี้ผมก็มีความสุขมากแล้ว ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ